สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาอัปเดต เรื่องอาการแอร์รถ ไม่เย็นครับเย็นบ้างไม่เย็นบ้างนะครับของ CRV G3 นะครับ รถปี 2008 นะครับของผม นะครับอาการแบบ เย็นบ้างไม่เย็นบ้างนะครับ ของแอร์มีแต่ลมร้อนแล้วก็เย็นสักพักก็ร้อนสักพักก็เย็นนะครับ โดยการแก้ไขนะครับคือได้ทำการเปลี่ยนรีเลย์นะครับ นี่ครับ ได้เปลี่ยนรีเลย์ตัวนี้นะครับตัวนี้ตัวเดียว200 บาท อาการก็หายเลยนะครับ นี่ครับเปลี่ยนรีเลย์ตัวนี้นะครับ ลองดูนะครับว่า ของเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างนะครับ แค่200 บาทครับอาการ มีแต่ลมร้อนออกมาเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นนะครับ แอร์200 บาท